สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Fc mobile ค่ะ
กับใครคะลูก
กับ กับพี่เซน
พี่เซนซาซีดใช่ไหมคะ
ใช
เอาไปเลย่ลุยลุยลุยพี่เซนเชิญมาแล้วมั้งโอเค
อ้าว รอก่อน
เชิญกลับสิ เชิญกลับเลยจ้า มายัง โอเค เดี๋ยวแกเล่นสองแมตช์แรก แม่เล่นสองแมตช์หลัง โอเค คนละสองเป็นสี่จัดไป
หนูเล่นกี่แมตช์
สองแมตช์แม่เล่นสองแมตช์หลัง
โอเค
คนละสองแบ่งกัน
แม่เอาขวดน้ำออกให้หนูหน่อย
ได้ค่ะ ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย อ้าวพี่เซนเข้าไปแล้วใช่ไหมลูก
ใช่
ร้อยสิบนะตัวร้อยสิบ
แม่เล่นเลยหนูแพ้แล้ว
โอ้ยเล่นไปเลยลูกเล่นไปเลย หนูเล่นเลย คนละสองลูก
ทำไมเวลาหนูส่งบอลน่ะมันต้องให้ฝั่งตรงข้ามตลอดเลย
เหรอ ไม่รู้อ่ะเขาบอกให้กดผ่านแต่แม่ถนัดลูกทูแต่เขาบอกให้กดผ่านอะไร
เนี่ย
อะไรคะลูก
อะไรคะลูก
อะไรคะ <laughs> น่ารักอะเตะน่ารักมีหยุดบอลด้วย มีหยุดบอลกันด้วย
โอ้ยแม่เข้าอีกแล้ว แม่ดูดิ
ทำไมอะลูก อย่ามายิงไกลหรืออะไรคะลูก
ไม่ใช่ มันให้อะไรก็ไม่รู้
เหรอคะ
เอ้าอะไรนี่ ทำไมมันเดินถอยหลังให้หนูอ่ะ
หนูต้องเปลี่ยนตัวสิเปลี่ยนตัวได้ไหม เปลี่ยนตัวได้ไหมคะ เปลี่ยนตัวได้ไหมคะลูก
เปลี่ยนตัวคือเปลี่ยนเปลี่ยนตัวนักเตะไปสุ่มเลยคลิปหน้า
ไม่ใช่หมายถึงว่า จะพูดว่าไงดีเปลี่ยนอะไรอะ เปลี่ยนตรงเนี้ยตรงที่ว่ามันให้กดอะ
ไหน
ข้างล่างอะที่ว่าเปลี่ยนผ่านอะตรงผ่านแล้วก็เปลี่ยนอะได้ไหมล่ะ
ไหน อ๋อ ตรงนี้ ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย
อืม นี่นี่เนี่ยเปลี่ยนเนี่ยมันก็เปลี่ยนตัวไปเรื่อยอะ
แม่จะเปลี่ยนให้หนูทำไม
เผื่อแบบไอ้นี่ไง
ก็ออกอีกแล้ว เอ้ยหรือไม่ออก ไม่ออก
หนูไม่ได้เล่นนานนะสิมันก็เลยแบบ อันนี้ใช่ไหมล่ะไม่ค่อยถนัดใช่ไหมล่ะคะ
อือฮึ
ไม่ได้เล่นนาน อาจจะยังแบบรู้สึกไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ <laughs> มีแย่งกัน อย่างนี้ก็เตะเข้าหาจังหวะแล้วก็เตะเลยลูก
ไม่เข้า
มีคอมเมนต์ เอฟ ซี บอกว่าให้แม่กับออร์แกนนะแข่งกัน <laughs> แม่ตอบตกลงไปแล้ว เขาบอกอยากเห็นแม่ลูกแข่งกัน น่ารักดี อ้าว พี่เซนเข้ากี่ลูกคะลูกสามปะ แมตช์ที่หนึ่ง แมตช์แรกแพ้เลย ไปแมตช์ที่สองต่อจ้า แกเล่นอีกหนึ่งแมตช์นะคะ
ยังไม่ถึงแมตช์ที่สอง
อ้าว ก็จบแล้วแหละ
พี่เซนเข้า คนเดิมเข้าตลอดเลย
เหรอ อ่ะไปแมตช์ที่สองต่อ
เอาพี่เซนเชิญมา อะไร
พี่เซนในนี่ไง มาที่แมตช์ที่สอง พี่เซนเขา โอ วี อาร์ เท่าไหร่
โอ อาร์ร้อยห้า
ร้อยห้า เราร้อยหก แต่อย่าไปดูมันเลย โอ วี อาร์ ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเราเยอะหรอก อย่าไปดูมัน จะเยอะจะน้อยก็เหมือนเดิม ทำไมเล่นกันแบบว่าลูกบอลกันแบบน่ารักอะช้ามาก ส่งกันแบบน่ารักอะ
ตอนนี้ตัวหนูอยู่ไหนก็ไม่รู้
หรอ ตัวหนูอยู่ไหนอะ เอ้ยโกเราเหนียวเยอะ แม่ถูกใจโกมากเลยแม่ไม่เปลี่ยนนะโกอะแม่จะอัพเฉยๆอัดอัดให้สูงไว้
ไม่เหนียวแล้ว
มันจังหวะมันแน่นไง
อืม โอ้ย
หนูพยายามกดเปลี่ยนสิลูกมันมันก็จะกลายเป็นคนที่อยู่ข้างหน้าอะไรเงี้ย
โอเคออกเลย
มันกดกดเปลี่ยนอะ
ครึ่งเวลาแพ้
<laughs> คนหนึ่งคนเล่นง่วงแล้วสิใช่ไหมง่วงแล้วใช่ไหม
โอ้แม่
หืม
ทำไมสนามบอลข้างๆมันต้องเป็น เออ ไอทางแข่งวิ่งด้วยอ่ะ
ทางแข่งวิ่งเหรอ
เนี่ยสีแดงๆอ่ะ
สีแดงแดง
นั่นน่ะเนี่ย
ทางแข่งวิ่งสีแดงแดงอ๋อมันเป็นสนามไงมันไม่ได้มีแค่บอลไงลูก
ที่โรงเรียนหนูก็มี
เรื่องจริงอะ เรื่องจริงมันต้องมีแข่งหลายกีฬาไงลูกมันไม่ได้มีแค่ฟุตบอลไงลูกมันก็ต้องมีแบบว่าวิ่งรอบสนามกรีฑา
หนู หนู หนูวิ่งห้าสิบเมตร
อะไรอย่างเงี้ย มันจะมีเยอะนะอ๋อที่หนูวิ่งที่หนูวิ่งได้เหรียญได้เหรียญทองนั้นอะไรนั้น
วิ่งห้าสิบเมตร
วิ่งห้าสิบเมตรนั่นแหละเขาก็จะมีขอบสนาม
โรงเรียนหนูก็อย่างนี้ โรงเรียนหนู หนูมี
แต่สนามไม่ได้ใหญ่แบบนี้ใช่ไหมมันเป็นสนามเด็กใช่ไหม
ใช่ เรียนสนาม ที่โรงเรียนหนูก็แม่ก็เห็นอยู่แล้วแหละ
อ๋อที่แม่ไปรับใช่ไหม
ใช่
เป็นสนามแบบมันจะไม่ใหญ่ขนาดที่แบบอันนี้มันระดับโลกนะลูกฟุตบอลระดับโลกมันก็จะแบบ
มีคนนั่งเชียร์ด้วย
สนามใหญ่มากใช่ อันนั้นมันโรงเรียนมันไม่ได้แบบไอ้นี่ไงเอาไว้สำหรับเรียนเฉยแกทำอะไรเขาวะแกแกล้งพี่เซนเหรอแกแกแกล้งพี่เซนเหรอ
ครบเวลา
แกแกล้งพี่เซนเหรอ
เย่ไม่เยินรอบนี้
ตลกอะแกนใส่แกล้งนี่นะ
แม่มันทับอ่ะ
อะไรอะลูก
สายชาร์จแบต
จะพันขาเราอยู่แล้วเอาเดี๋ยวก็ได้
แต่ก็ได้ซื้อสายใหม่
ไม่ได้ซื้อใส่ใหม่ตัวเรานี่ดิจะโดนไฟช็อตมากกว่า
อ๋อตัวเราเราจะได้ซื้อ
พันยังกับงูเลย
ซื้อตัวใหม่
ตัวซื้อได้เหรอ
จือ
มีแต่ตุยอย่างเดียวมาแมตช์ที่สามแมตช์ที่สามอันนี้คุณแม่เล่นเองนะคะหมามีเกลเล่นเองนะคะสองแมตช์แรก Organ เขาอะไรของเขาไม่รู้
อุ้ยทำไมแม่มาหาฝั่งเขาง่ายจังเลยอ่ะทำไมหนูหาฝั่งเขาโคตรยากเลยแม่เคสแม่มันมีอะไรไม่รู้มันใส่ไม่ได้แล้ว
อืม
แต่มันสวย
อ้าวเซ็นเขาเข้าไปแล้วจ้าร้อยสิบจ้า
อุ๊ยร้อยสิบบราซิลด้วย
จับเป็นกบเลย โกแม่ โอ้ สูงไปนะจ๊ะ ไม่เข้า สูง ศูนย์หนึ่ง ครึ่งเวลา ศูนย์หนึ่ง จะตีเสมอทันไหมนะ อ้าว แม่เข้าแล้วนะ พี่โรนัลโด
เฮ้ยพี่
หนึ่งเท่าแล้ว
พี่
พี่โด
พี่
พี่โด
พี่นันพี่นันพี่นัน
พี่โด ฉายาพี่โด
ฉายาพี่นันฉายาพี่โล
พี่โดเบอร์เก้า ไปแล้ว
ทำไมต้องเบอร์เก้าด้วย
ไม่รู้อ่ะ ก็พี่โดเบอร์เก้าไง อยู่ในเสื้อเขาเบอร์เก้าอ่ะ แม่ก็แม่จะให้บอกแม่
ถ้า ฮะ
บอกอะไรเบอร์ห้าก็ไม่ใช่
ถ้าเกิดว่า
มันเบอร์เก้าอ่ะ
ไม่ถ้าเลขน้อยก็จะเก่งขึ้นเหรอหรืออะไร
เปล่า ก็เสื้อมันเขียนเบอร์เก้าอะแก แกจะให้แม่พูดเบอร์อะไรล่ะจ๊ะ
ไม่ใช่แค่อยากรู้เฉย
อ้าว เสมอ หนึ่งหนึ่งนะคะลูก เย่เสมอ แมตช์ที่สามเดี๋ยวอีกแมตช์สุดท้าย แม่ก็เล่นอีกแมตช์หนึ่ง ครบสี่แมตช์นะคะ แมตช์สุดท้ายนะคะ ทุกคน เอฟ ซี แมตช์สุดท้ายแล้วค่ะ เย้ เข้าแล้วหนึ่งลูก แม่ พี่โด พี่โด yes มุมสวย พี่โดเข้าแล้วจ้า หนึ่งลูกเบาๆ อืม ไม่เข้าลูกนี้นะคะ ไอ้นี่ไปนิดนึง อืม ไม่เข้านะคะ เกือบอีกแล้ว ยังหนึ่งศูนย์อยู่นะครึ่งเวลาแรก อืม เขาทางนู้นรับได้อีก เกือบไป อ้าว เข้าแล้วนะคะ พี่อาเชอร์ เป็นสองลูกแล้วนะคะ เย่เย่เย่ภาพสวย มุมสวย โป๊ะ เคลียร์ไปเลย ไปไกลๆเลย ไกลๆโกลเลยนะคะ จะไม่ให้ใกล้ชิดโกเกลนะ กันพลาดนะคะ อ้าว พี่เซนเข้าแล้วค่ะนะคะ หนึ่งลูก เป็นสองหนึ่งแล้วนะคะ อืม ไม่เข้านะคะ เวลาก็จะหมดนะคะ อ้าว แมตช์สุดท้ายเกลชนะนะคะ สองแมตช์แรก Organ แพ้พี่เซนใช่ไหมลูก
ใช่
แมตช์ที่สามเสมอ แม่เล่นกับพี่เซน
แมต แมตแมตที่สามกี่คะแนน
หนึ่งหนึ่ง แล้วก็แมตช์ที่สี่ สองหนึ่ง แม่ชนะพี่เซน
โอเค
ก็แกนบอกลาพี่ๆเลยลูก
เออ งั้นสำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบา
Organ บอกขอตัวไปนอนก่อนใช่ไหม
ย
หาวอดวอด <laughs>